สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์ DOAE สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น วันนี้ผมรับหน้าที่เพื่อมาสรุปงานภารกิจของเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงในรอบเดือนที่ผ่านมาครับ ซึ่งภารกิจของเจ้าหน้าที่ที่เป็นงานเด่นๆในรอบเดือนธันวาคม 2564 มีดังนี้ครับ เริ่มต้นกันด้วยวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ นายพิรชัยสิงห์ทวัฒน์เกษตรอำเภอภูเวียงพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงนะครับร่วมประชุมประจำสัปดาห์เพื่อรับมอบงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับให้เจ้าหน้าที่นำไปปฏิบัติในพื้นที่รับผิดชอบครับ และอีกหนึ่งงานนะครับหนึ่งภารกิจนะครับท่านเกษตรอำเภอมอบหมายให้นางสาวคณิษฐาอินอิ่มเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงนะครับ ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนธันวาคม 2564 เพื่อนำเรียนงานภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรต่อที่ประชุมนะครับโดยเฉพาะเรื่องการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการต่างๆครับ อีกหนึ่งภารกิจนะครับ ท่านเกษตรอำเภอภูเวียงนายวีระชัยสิงห์ทวัฒน์นะครับร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่ชั้น 2 ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอภูเวียงนะครับซึ่งมีท่านนายอำเภอ คือนายชัชวาลก้านจักรนะครับเป็นประธานและมีหัวหน้าส่วนราชการทั้งฝ่ายปกครองอำเภอร่วมด้วยฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับร่วมเข้าประชุมนะครับ มาถึงวันที่3ครับ3ธันวานะครับ นายพัฒนพงษ์แก้ววังชัยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะครับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและเจ้าหน้าที่สำนักเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นนะครับ มอบปัจจัยการผลิตโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งปัจจัยการผลิตที่มอบคือไก่และเป็ดนะครับ พร้อมไข่แล้วก็หัวอาหาร ให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการของอำเภอภูเวียงนะครับ อีกหนึ่งภารกิจของวันที่3นะครับนายไพวันปลายชัยภูมินะครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะครับร่วมประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอนะครับซึ่งมีนายชัชวาลก้านจากนายอำเภอภูเวียงเป็นประธานครับ อีกหนึ่งภารกิจนะครับ ท่านเกษตรอำเภอภูเวียงพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงนะครับ ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 49 รูปนะครับและร่วมพิธีวางผานพุ่มเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติณ หอประชุมโรงเรียนภูเวียงวิทยาคมนะครับซึ่งมีนายชัชวาลก้านจากนายอำเภอเป็นประธานครับ ส่วนวันที่6นะครับเกษตรอำเภอมอบหมายให้นายไพวันปลายชัยภูมินะครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะครับ ร่วมพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยนายสมศักดิ์จังตระกูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้แทนมอบผ้าห่มจำนวน200ผืนให้กับราษฎรอำเภอภูเวียงครับ วันที่7ธันวาคม เกษตรอำเภอพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงนะครับร่วมประชุมประจำสัปดาห์ครับผม ส่วนในวันที่ 9 นั้นนะครับ วันที่ 9 ธันวาคม 2564 นายพีรชัยสิงห์ธวัฒน์เกษตรอำเภอภูเวียงนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียง มอบป้ายทะเบียนรถ จักรกลทางการเกษตรให้กับแปลงใหญ่ของอำเภอภูเวียงนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการซึ่งมีทั้งหมด 5 แปลงนะครับ 5 กลุ่มครับ วันที่ 9 นะครับ นายไพวันปลายชัยภูมินักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงของเรานะครับ ลงพื้นที่เยี่ยมสพกเครือข่าย ซึ่งให้บริการกลุ่มทำแคบหมูนะครับ ในการใช้โรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ครับซึ่งเป็นของนายอาคมหลามาลานะครับ ประธานศูนย์สพกเครือข่ายตำบลนาว่าครับผม อีกหนึ่งภารกิจนะครับนางสาวคณิษฐาอินอิ่มนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะครับ ลงพื้นที่ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองกรุงธนสารนะครับ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะครับผม และวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ท่านเกษตรอำเภอภูเวียง ร่วมอบรมการใช้โดรน หรืออากาศยานไร้คนขับนะครับ ผ่านระบบออนไลน์นะครับ งานนี้นะครับจัดโดยกรมส่งเสริมการเกษตรครับ วันที่ 14 ธันวาคมนะครับ นายไพวันปลายชัยภูมินักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรของเรานะครับ ประชุมคณะกรรมการแปลงใหญ่ข้าวตำบลนาว่าเพื่อติดตามผลการบริหารจัดการนะครับ เครื่องจักรกลทางการเกษตรหน้าที่ทำการแปลงใหญ่ข้าวตำบลนาว่า ครับผม วันที่ 14 ธันวาคมนะครับ นางสาวณัฐการจันทกิจและนายพัฒนพงษ์แก้ววังชัย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะครับ ลงพื้นที่ให้คำแนะนำและเก็บข้อมูล สถานีเรียนรู้ในสพกเครือข่ายตำบลดินดำอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อนำเสนอข้อมูลต่อสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น ในการสนับสนุนปัจจัยการผลิตนะครับ ตามโครงการงบประมาณปี 2565 ต่อไปครับ และในวันเดียวกันนะครับ 14 ธันวาคม นายยุทธนา รัตนวิสุทธิพันธ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงนะครับ ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนพร้อมให้คำแนะนำและเก็บข้อมูลสถานีเรียนรู้ในสพกเครือข่ายตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นของนายสุปันฐานอาจนานะครับ ประธานสพก เพื่อนำเสนอข้อมูล เพื่อรับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตต่อไปนะครับ ในวันที่ 15 ธันวาคม นายเกษตรอำเภอนะครับ ร่วมเป็นกรรมการคัดเลือกกำนันตำบลกุดขอนแก่นนะครับแทนกำนันที่ดำรงตำแหน่งครบรอบ 60 ปี หรือเกษียณอายุราชการนะครับณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอชั้น 2 ซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธานครับผม วันที่ 15 เช่นกันนะครับ นางสาวคณิษฐาอินอิ่มนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียง ตรวจเยี่ยมแปลงเรียนรู้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนานะครับ บ้านโคกไม้งามตำบลหนองกรุงธนสารอำเภอภูเวียงนะครับ วันที่ 15 เกษตรอำเภอภูเวียงพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงร่วมประชุมประจำสัปดาห์เช่นเดิมนะครับผม ส่วนในวันที่ 16 นั้นนะครับเกษตรอำเภอภูเวียงนะครับมอบหมายให้นางสาวพัชรินทร์เกตกจรนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการและนายยุทธนารัตนวิสุทธิพันธ์เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงลงพื้นที่จัดอบรมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้กวาดดอกหญ้า ที่ตำบลบ้านเรือครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพการจัดการและเตรียมความพร้อมในการรับการสนับสนุนงบประมาณจากทางราชการนะครับผม และวันเดียวกันนี้นะครับ วันที่ 16 ธันวาคม 2564 นายพีรชัยสิงห์ธวัฒน์นะครับเกษตรอำเภอภูเวียงพร้อมด้วย เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนระดับอำเภอนะครับโดยมี ท่านนายอำเภอนะครับเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับ วันที่ 16 นะครับนายพีรชัยสิงห์ธวัฒน์เหมือนเดิมครับผมเกษตรอำเภอภูเวียงมอบหมายให้นายอุเทนจันทาศรีและนางสาวคณิษฐาอินอิ่มนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงร่วมอบรมหลักสูตรเทคนิคการเป็นพิธีกรมืออาชีพนะครับผ่านระบบออนไลน์นะครับ ส่วนในวันที่ 17 นะครับ เกษตรอำเภอภูเวียงมอบหมายให้ นางสาวคณิษฐาอินอิ่มนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงนะครับ ร่วม งานพัฒนาชุมชนอำเภอภูเวียงในการคัดเลือกศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังขอนแดนหมู่ที่ 8 ตำบลหนองกรุงธนสาร ให้เป็นจุดดำเนินการโครงการส่งเสริมการขับเคลื่อนการดำเนินงานงานศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนและจะดำเนินงานตามโครงการนะครับ โดยถ่ายทอดผ่านระบบซูมนะครับ และในวันที่ 17 เช่นเดียวกันครับนายพิรชัยสิงห์วัฒน์เกษตรอำเภอภูเวียง มอบหมายให้นายไพรวันปลายชัยภูมินักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับ เป็นวิทยากรนะครับโดย กิจกรรมสังคมสัมพันธ์นะครับโตโยต้าขอนแก่นนะครับปรับปรุงอาคารเรียนและส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวออร์แกนิกสุขภาพดีปลอดภัยห่างไกลโลกนะครับณโรงเรียนบ้านหนองทุ่มนนสวรรค์ตำบลดินดำครับ ในวันเดียวกันนะครับ ท่านเกษตรอำเภอมอบหมายให้นางสาวพัชรินทร์เกตขจรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับเจ้าหน้าที่สำนักงาน เกษตรอำเภอภูเวียงของเรานะครับ ร่วมกับนายสุปันปุถแหลงประธานกลุ่มดินปุ๋ยชุมชนตำบลนาว่า ร่วมอบรมการใช้งานแอปพลิเคชันรู้ดินรู้ปุ๋ยของเจ้าหน้าที่และสมาชิกศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนนะครับด้วยระบบออนไลน์ในวันที่ 21 ธันวาคม 2564 นะครับนายพีรชัยสิงห์ธวัฒน์เกษตรอำเภอภูเวียงนะครับร่วมประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือนธันวาคม นะครับณห้องประชุม ของวารีวัลเล่นะครับรีสอร์ทอำเภออุบลรัตน์ครับ พร้อมกับเกษตรอำเภอทั้ง 26 อำเภอในจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้เป็นการนำเสนอนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรที่เร่งด่วนนะครับเช่นงานแปลงใหญ่งานสปก.งานส่งเสริมอาชีพเกษตรกรเป็นต้นนะครับผม ซึ่งการประชุมครั้งนี้ท่านว่าที่ร้อยตรีบุญยวัฒน์สุริยวงศ์เกษตรจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานครับ และในวันที่ 22 ธันวาคม 2564 นะครับ ทางเกษตรอำเภอพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนนะครับ แปลงปลูกอินทผลัมของนายแปลงบุญลานะครับ เกษตรกรบ้านโคกไร่ตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ซึ่งปลูกอินทผลัมสำหรับรับประทานผลสดนะครับ พันธุ์บาฮีสีเหลืองนะครับ ซึ่ง ปีที่ผ่านมาสร้างรายได้นับแสนบาทนะครับ โดยปลูกมาแล้วกว่า 7 ปีครับ ซึ่งการเยี่ยมเยียนเกษตรกรในครั้งนี้นะครับ เกษตรอำเภอภูเวียงได้พูดคุยกับเกษตรกรนะครับยังเป็นกันเองนะครับ พร้อมแนะนำการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชและโรคพืชนะครับผม วันที่ 24 ธันวาคมนะครับ คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงร่วมประชุมนะครับ การรับการนิเทศงานระดับอำเภอในสายที่ 4 จากสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น ซึ่งนายธานินทร์ ชัชวัฒน์วิมลนะครับ หัวหน้ากลุ่มงานอารักขาพืช เป็นประธานในการนิเทศครั้งนี้นะครับ ผ่านระบบออนไลน์นะครับ และในวันเดียวกันนะครับ เกษตรอำเภอภูเวียงนะครับ มอบหมายให้นางสาวพัชรินทร์เกตขจร นะครับ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรของเรานะครับ ร่วมประชุมคณะกรรมการ ติดตามและประเมินผล แผนพัฒนาโครงการสำหรับแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ พ.ศ. 2561 ถึง 2565 นะครับ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลภูเวียงครับ และทั้งหมดนี้คือภารกิจเด่นของเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นในรอบเดือนธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาครับ สุดท้ายเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 เราคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดจงอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดี มีความสุขตลอดไปมาณโอกาสนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาณโอกาสนี้เช่นกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ